สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ นะครับ ทุกท่านครับ เรามาอัปเดตข่าวสารมาตรการต่างๆในวันนี้กันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องของรัฐบาลนะครับ ที่บอกว่าจะมีการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนคนไทยนะครับ ล่าสุดในส่วนของกระทรวงการคลังนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาเปิดเผยแนวทางที่กระทรวงการคลังเตรียมไว้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ซึ่งท่านรัฐมนตรีบอกนะครับว่าในส่วนของกระทรวงการคลังนั้น ตอนนี้ได้มีการคิดไว้สองมาตรการนะครับมาตรการแรกนะครับ เป็นมาตรการสำหรับผู้ที่มีรายได้ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีนะครับ ที่สามารถจับจ่ายใช้สอยแล้วนำค่าใช้จ่ายนั้นไปเป็นค่าลดหย่อนภาษีได้นะครับ และอีกมาตรการหนึ่งก็คือ การต่อโครงการคนละครึ่งเป็นเฟสที่สี่ในปี หกห้า นะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวไว้เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับว่าสำหรับโครงการนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา ต้องขอประเมินกำลังซื้อของประชาชนในช่วงสิ้นปีนี้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าพิจารณาเสร็จก็จะประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ลองดูในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ในที่ประชุมครม.นะครับ ว่ารัฐมนตรีคลังนั้นท่านจะว่าอย่างไรนะครับ ซึ่งนอกจากกระทรวงการคลังแล้วก็ยังมีอีกหลายกระทรวงนะครับ ที่จะต้องเสนอของขวัญปีใหม่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ตามที่ท่านนายกได้สั่งให้ทุกกระทรวงไปเตรียมมานะครับ เรื่องต่อมานะครับเรื่องของบัตรสวัสดิการในส่วนของเงินเพิ่มกำลังซื้อในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายที่จะได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อแล้วนะครับ จากข้อมูลล่าสุด ซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับ นั่นหมายความว่าจากข้อมูลล่าสุดในตอนนี้ในเดือนมกราคมก็จะเหลือแค่วงเงินที่เคยได้รับต้นเดือนคนละ สองร้อย สามร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อเช่นเดียวกับผู้ถือบัตรสวัสดิการก็คือกลุ่มพิเศษในโครงการเราชนะเดิมที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ได้เงินเพิ่มกำลังซื้อมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมและได้รับเงินเพิ่มในเดือนพฤศจิกาและธันวาเป็นห้าร้อยบาทก็จะสิ้นสุดในเดือนธันวาคมนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งอาจจะต้องไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในต้นปีหน้านะครับสำหรับกลุ่มนี้ซึ่งทางรัฐบาลก็สนับสนุนให้กลุ่มนี้ไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับซึ่งในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นสำหรับรายเก่าจากข้อมูลล่าสุดก็จะใช้ได้ต่อเนื่องไปถึงเดือนมกราคมหกห้านะครับหลังจากนั้นผู้ถือบัตรรายเก่าก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่นะครับส่วนโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนี้รายเดิมใช้ได้ถึงแค่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมหกสี่นี้เท่านั้นนะครับยกเว้นว่าจะมีการต่อในเฟสที่สี่ซึ่งอาจจะเป็นการเพิ่มวงเงินเข้าไปเลยสำหรับคนที่เคยได้เฟสสามนะครับหรืออาจจะให้ลงทะเบียนใหม่ไปเลยก็ได้นะครับถ้าหากว่ามีการต่อเฟสสี่ในปีหน้านะครับและนี่ก็เป็นข่าวสารมาตรการต่างๆจากรัฐบาลที่อัปเดตล่าสุดในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากมีความคืบหน้าของมาตรการต่างๆก็จะรีบนำมารายงานให้ทุกท่านทราบในคลิปต่อไปนะครับ